บ้านในโครงการคุณภาพ ล้อมด้วยทะเลสาบด้านหลัง ตอบโจทย์คุณภาพชีวิตของท่าน Northernland&house Chiangmai สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปชมบ้านเดี่ยว 2 ชั้นพูลวิลล่า บ้านหลังนี้อยู่โซนสันทราย ติดวงแหวนรอบ 3 สามารถเดินทางเข้าเมืองได้หลายทาง มีขนาดที่ดิน 165 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 370 ตารางเมตร มาพร้อมกับสระว่ายน้ำระบบน้ำล้นที่กว้างขวาง บ้านหลังนี้อยู่ในโครงการติดถนนใหญ่ มีรปภ.ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ประตูรั้วเหล็กแบบรีโมท รั้วรอบขอบชิด บริเวณด้านหน้าบ้านปูกระเบื้องครอบคลุมพื้นที่ของตัวบ้าน โรงจอดรถสามารถจอดรถได้ 2 คันซ้อนกัน และยังสามารถจอดด้านหน้าได้อีก 2 คันค่ะ บ้านหลังนี้ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ไว้ครบพร้อมเข้าอยู่ได้ทันที โซนรับแขกตกแต่งไว้อย่างสวยงาม พร้อมชั้นวางทีวีและทีวีขนาดใหญ่ มาพร้อมกับชุดโซฟานุ่มๆ โทนสีรับกับตัวบ้าน พื้นเป็นกระเบื้องลายไม้สวยงาม ติดตั้งผ้าม่านแบบ 2 ชั้นให้ทั้งหลังนะคะ ถัดมาจะเป็นโซนรับประทานอาหาร มาพร้อมกับโต๊ะรับประทานอาหารขนาด 6 ที่นั่ง พร้อมจัดระบบไฟ warm light สบายตามากๆเลยค่ะ ขวามือจะเป็นส่วนของโซนห้องครัว โดย built-in รับกับตัวบ้าน มาพร้อมกับชั้นเก็บของ เตาแบบอินฟราเรดพร้อม hood ดูดควัน พร้อมซิงค์ล้างจานขนาดใหญ่ มุมนี้สามารถเปิดประตูไปยังบริเวณหลังบ้านได้อีกด้วยนะคะ สมาชิกในครอบครัวยังสามารถมานั่งรับประทานอาหารตรงมุมนี้ได้อีกด้วยค่ะ บ้านหลังนี้มีความพิเศษอีกหนึ่งอย่างก็คือ บริเวณหลังบ้านจะเป็นทะเลสาบค่ะ วิวสวยและมีความเป็นส่วนตัวสูง ห้องชั้นล่างห้องนี้จะดีไซน์ไว้เป็นห้องทำงาน หรือลูกค้าคนใหม่จะทำเป็นห้องนอนก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ โดยห้องนี้สามารถเปิดไปรับชมวิวทะเลสาบด้านหลังบ้านได้ด้วยนะคะ ชั้นล่างมีห้องน้ำสำหรับรับแขก1ห้อง พร้อมตกแต่งไว้อย่างสวยงามลงตัวค่ะ และใต้บันไดก็ยังมีห้องเก็บของไว้ให้อีกด้วยนะคะ บันไดขึ้นไปยังชั้น 2 นั้นทำด้วยไม้แท้ทั้งหมดค่ะ และบ้านหลังนี้ยังติดตั้งวอลเปเปอร์ไว้ให้ทั้งหลังอีกด้วยนะคะ ชั้น 2 นั้นจะมี 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ โดยทั้ง 4 ห้องนอนนั้นจะมีขนาดเท่าๆกันค่ะ ซึ่งทุกห้องนอนได้ตกแต่งไว้อย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นเตียงนอน ตู้เสื้อผ้า ทีวี และแอร์ใหม่ ห้องนี้อยู่บริเวณหน้าบ้าน สามารถชมวิวสระว่ายน้ำได้อย่างชัดเจนค่ะ ถัดมาจะเป็นห้อง Master Bedroom นะคะ ห้องนี้ตกแต่งคุมโทนคล้ายๆกับห้องแรกค่ะ แต่ห้อง Master Bedroom จะเป็นห้องที่เห็นวิวทะเลสาบด้านหลังบ้าน และมีห้องน้ำส่วนตัวพร้อม rain shower และเครื่องทำน้ำอุ่น สำหรับห้องนอนที่ 3 นั้นก็จะตกแต่งแตกต่างไปเล็กน้อยค่ะ ห้องนี้ก็สามารถเห็นวิวทะเลสาบได้เช่นเดียวกันกับห้อง Master Bedroom นะคะ ส่วนถัดมาจะเป็นห้องนอนที่ 4 ซึ่งจะอยู่ส่วนหน้าบ้าน ดีไซน์ก็จะคล้ายกับห้องนอนที่ 3 และยังสามารถเปิดรับวิวหน้าบ้านได้อีกด้วยค่ะ สำหรับห้องน้ำห้องนี้จะแชร์กันระหว่างห้องนอนที่ 1 3 และ 4 นะคะ โดยติดตั้งชุดสุขภัณฑ์ไว้ให้ครบครัน พร้อมเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย สวยงามลงตัวขนาดนี้ สามารถพกกระเป๋าใบเดียว แล้วก็หิ้วเข้ามาอยู่ได้เลยค่ะสำหรับบ้านหลังนี้ เราเสนอขายในราคาเพียง 16 ล้านบาทเท่านั้นค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อทางทีมงานได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับบ้านสวยๆ จากทีมงาน Northernland&house Chiangmai นะคะ สนใจอยากซื้ออยากขายอสังหาริมทรัพย์ทุกชนิดที่เชียงใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ